ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอปรารถนาหรือไม่ ที่จะฟังธรรมมีกถา ซึ่งเกี่ยวด้วยบุพเพนิวาส ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เป็นการสมควรแล้วที่พระผู้มีพระภาค จะพึงทรงกระทำธรรมีกถาซึ่งเกี่ยวด้วยบุพเพนิวาส ข้าแต่พระสุคต เป็นการสมควรแล้ว ที่พระผู้มีพระภาค จะพึงทรงกระทำธรรมีกถา ซึ่งเกี่ยวด้วยบุพเพนิวาส ภิกษุทั้งหลายได้ฟังพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว จักได้ทรงจำไว้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้น พวกเธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดีเถิดเราจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสพุทธพจน์นี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นับแต่นี้ไป91 กัป พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก นับแต่นี้ไป31 กัป พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขี ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ในกัปที่31นั่นเอง พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า เวสสภู ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในภัททกัปนี้แหละ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า กกุสันทะ ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ในภัททกัปนี้แหละ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า โกนาคมนะ ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ในภัททกัปนี้แหละ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า กัสสปะ ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ในภัททกัปนี้แหละ เราผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในบัดนี้ อุบัติขึ้นแล้วในโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ได้เป็นกษัตริย์โดยพระชาติ ทรงอุบัติในขัตติยสกุล พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขี ได้เป็นกษัตริย์โดยพระชาติ ทรงอุบัติในขัตติยสกุล พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าเวสสภู ได้เป็นกษัตริย์โดยพระชาติ ทรงอุบัติในขัตติยสกุล พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากกุสันทะ ได้เป็นพราหมณ์โดยพระชาติ ทรงอุบัติในพราหมณสกุล พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะ ได้เป็นพราหมณ์โดยพระชาติ ทรงอุบัติในพราหมณสกุล พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ได้เป็นพราหมณ์โดยพระชาติ ทรงอุบัติในพราหมณสกุล ภิกษุทั้งหลาย เราผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในบัดนี้ ได้เป็นกษัตริย์โดยชาติ อุบัติในขัตติยสกุล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า วิปัสสี เป็นโกณฑัญญโคตร พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า สิกขี เป็นโกณฑัญญโคตร พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า เวสสภู เป็นโกณฑัญญโคตร พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากกุสันทะ เป็นกัสสปะโคตร พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า โกนาคมนะ เป็นกัสสปะโคตร พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า กัสสปะ เป็นกัสสปะโคตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในบัดนี้ เป็นโคตมะโคตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระชนมายุของพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า วิปัสสี ประมาณ 80,000 ปี พระชนมายุของพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขี ประมาณ 70,000 ปี พระชนมายุ ของพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า เวสสภู ประมาณ 60,000 ปี พระชนมายุของพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากกุสันทะ ประมาณ 40,000 ปี พระชนมายุของพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะ ประมาณ 30,000 ปี พระชนมายุของพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า กัสสปะ ประมาณ 20,000 ปี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชนมายุของเราในบัดนี้ มีประมาณน้อยนิดเดียว ผู้ที่มีชีวิตอยู่อย่างนานก็เพียง100 ปี บางทีก็น้อยกว่าบ้างมากกว่าบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ตรัสรู้ที่ควงไม้แคฝอย พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขี ตรัสรู้ที่ควงไม้กุมบก พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าเวสสภู ตรัสรู้ที่ควงไม้สาละ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากกุสันทะ ตรัสรู้ที่ควงไม้ซึก พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะ ตรัสรู้ที่ควงไม้มะเดื่อ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ตรัสรู้ที่ควงไม้ไทร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในบัดนี้ ตรัสรู้ที่ควงไม้โพ